โอเคสวัสดีครับเพื่อนทุกคนฮะขอต้อนรับกลับสู่ริยสมาสเตอร์นะครับรอบกรุ๊ปสเตนะฮะการเจอกันระหว่างเคียวแล้วก็เข้มนะครับเขียวเข้มเขียวเข้มเข้มเขียวเข้มเขียวเดี๋ยวแมตช u อารทีวีทีครับน้องเข้มจะโดนหนักขนาดไหนออกตัวแรงเลยไม่รู้ว่าฟอร์มล่าสุดคือเขมไม่ค่อยมีภาพ อแต่ก็ไม่แน่แต่เอขอกรูปสเตทอ๋อเขาเขาปิดยังเขายังไม่ปิดนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผม <c oughs> ไอกรูปสเตทสวิสอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมบังนิดนึงเออก็เป็นปัญหาทางเทคนิคนะครับขออภัยด้วยเ <c oughs> ทคนิคของเขาด้วยนะโอเคทางฝั่งเคียวครับมาสเกาไม่เห็นเคลมที่พ็อกซี่บาร์แรกอยู่ฮะเ, <c oughs> เดินผ่านไม่เห็นเอ่อฟ็อก ไม่เห็นนะหลบฟ็อกอยู่สวยงามแล้วก็มาติดวอรตรงนี้ครับเออเอทำไมไม่มีคอมมานด์เซนเตอร์หรืออาจจะสร้างคอมมานดเซ็นเตอร์ข้างบนนะมันหลอกได้เหมือนกันไปได้สองเวอ่ะเขาปิดเขาเปิดเอ๊ะ <laughs> <laughs> อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวผมเช็คให้ไม่เกี่ยว,วม <c oughs> ไม่เกี่ย,ว,ยว,วผมเลย เออลำคาลูกตานี่จะกรจี้ลูกตาหน่อยนึงแต่จังหวะนี้ครับเคียวเจอแล้ว่าเคียวเจอฟ็อกซี่แล้วจ้าแล้วยังไงต่ออู้เขามารอครับโอล้ลีเปอร์เกือบตายพอเขาเจอบุ๊คเขาไปรอบนไฮกล่าวหัวแหลมเลยหัวเนินเป็นจังหวะที่คือถ้าขึ้นไม่สุดก็ไม่เห็นนะ ก็จะได้ยิงฟรีอยู่สองสามงสต็อปเลยแต่ฆ่าไม่ได้นะเมื่อกี้นิดเดียวเอาเอซีวีมาแทงนาเมจด้วยก็เท่ากับว่าพ็อกซี่เล่นยากเลยครับเคลมแต่ดูเหมือนจะโถมด้วยอู้ยูเหมือนจะโถมครับเพราะว่าไม่ขึ้นคอมมาเซนเตอร์ว่ะเออว่ะเออว่ะเออว่ะเอาเอาเอาจะตายจะตายครับอื คือไปยิงคอมมาเซนเตอร์เขาก็เปล่าประโยชน์นะผมว่ามันไม่เปล่าแบบมันก็ได้เลือดแหละแต่มันน่าจะระเบิดไม่ได้เพราะว่าเขาบินหนีได้พอบินหนีรีเปอร์ก็คือจบแต่จะขึ้นข้างบนยังไงนี่สิอนี่อะเฮลเลียนปาทีเดียวนี่ครับยังไงมันก็ต้องแถวตอนเลี้ยงหนึ่งขึ้นยังไงครับคม โอเคเคมเอ็กซ์แพนเบสองแล้วแต่เคียวก็ยังลงไปเก็บแร่ข้างล่างไม่ได้นะเลือกที่จะถอยหรือเปล่าครับเคมเปิดบาร์แรกเพิ่มต้องมีอะไรเปิดแมปข้างบนอ่ะโอ้พยายามจะฝืนขึ้นพยายามจะฝืนขึ้นโอ้โหโอ้หูขึ้นได้ว่ะเอาขึ้นได้ว่ะเอาแต่จ่ายเยอะเหมือนกันเหลือไซโคน เหลือไซโคนเอาเวอร์กเกอร์กลับไปแล้วไซโคนล็อกออนมาจังหวะนี้ครับผูเฮเลนแวนโลมาได้ดีนะที่ไซโคอนออกมาพอดีอะ่ะออแบบพอคอมนั้นมันคือหมดแล้วครับแล้วทุกยูนิตมันแพ้ไซโคนไงก็ลเลยต้องร่าถอยกันออกไปแล้วก็ยกบารแรกกลับมาแล้วนะอะ่ยกกลับมาใกล้ๆบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างแฟกทอรี่ครับแปะเทกแล็บ <Tech> น่าจะซีกแทงแล้วตรงนี้ก็สลับเทกมาครับเป็นสตาร์พอร์ตตรงนี้เล่นดอกเมดิแว็ก่อนค <C laim. S 1> ส่วนเขียวก็เซตซีก Se ได้แล้วครับอ่าแบบนี้เซตซีก Se อย่างเงี้ยโคตรสวยเลย still, like มันโคเวอร์โคเวอร์หน้าบ้านดเลย แต่เนี่ยต้องไปดรอปเลยระยะไปนิดนึงสีแข็งโบกไปแล้วสีแข็งโบกสองรอบโอ้โหสามโอ้โหตกสีแข็งสามเม็ด <c oughs> เออไม่ตกไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยแล้วยังไงครับเฮลเลียนได้ไปสี่เวอร์เกอร์ปะ่ะ <c oughs> เป็นเคลมอ่ะได้ไปสี่เวอร์เกอร์แต่ดูจังหวะนี้ของทางฝั่งเคียวกันครับ <c oughs> ต้องบอกว่าเคลมอ่ะเสียไปห้าเวอร์เกอร์เออเมื่อกี้ บุกไปไม่ได้เลยเลยพ yeah, อเคียวกับตแตกวอร์เกอร์หนีหมดเลยจังหวะนี้ดรอปอีกรอบหนึ่งครับไม่ได้นะกลายเป็นว่าเค็มไม่ได้แต่คนที่ได้คือมามาคนเดียวเออข้ามาคนเดียวแล้วก็มอบโอเคอุ้ยคุ้มแล้วเก้า <9. S 1> ตรงนี้พยายามเล่นท่าย,ยากอยู่ก็ยังไม่ได้อะไรกลับไปเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับเคลม ยามเล่นดอกก็ไม่ได้คือเมื่อกี้รีเฟกช้ามากปกติซิถ้าโดนซิกแทงบวกไฮกลาวอะ่ะแล้วเราไม่มีมุมมองหรือว่าเขาเรียก<ๆ>ว่าอะรลู่ทางที่จะขึ้นไปเคลียร์ซิกแทงบนเนินตรงกันได้อะ่ะมันควรจะถอยเลยครับเท<ๆ>่ากับว่าไปเมื่อก,อกี้โดนซิกแทงบโบกไปสามดอกโดยที่แบบฟรีอ่ะเนี่ยฟรีเลย ยังดูผิดที่ผิดทางไปหน่อยครับเคลมเกมนี้เขียว่าไปเรื่อยๆชิวๆเย yeah. อะเขาเรียกว,ว่าเยอะเด็กมันก็ยืนหน้าให้ตบเอง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแบบเขาเรียกว,ว่าไม่ต้องเปลืองตัวไปบุกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเคลมก็มาแล้วก็กระโดดไต่หน้าตัวเองนะบ้าน <c oughs> ถือว่าขึ้นสตีมแฝกชานะปกติอะถ้าเธอรลนเจอเธอรลนชอบเล่นแมชชีนใส่กันครับ <c oughs> เคลมจะลองบุกอีกรอบหนึ่งนะบุก กี่รอบก็เจ๋งทุกรอบครับจะบุกไป GG ตัวเองหรือว่าแต่แกก็แมสอาร์มีขึ้นมานำเคียวตลอดเลยนะเขียวหนักไปที่เวิร์เกอร์ครับตอนนี้อ่ะจังหวะแคมหน้าบ้านนะ อ๋อ oh, มันจะเป็นทามมิ่งที่เคียวต้องมาบุกปะแต่เคียวส่งเวอร์เกอร์ไปเทสครับโอเคชาร์จเจนสแกนเช็ค hmm. เลยอ่ uh, รู้แล้วว่าจะเจออะไร yeah, ม<า>ส่งเรเวนเข้าไปสตันไปสองแล้วโดนโถมมา mm hmm. จังหวะนี้ครับวิ่งครับเพนเป็นปาร,ราบ ออโอ้โ้เนี่ยหนึ่ง s c b จ่ายเพื่อสก,กาวครับโคตรคุ้มค่าแล้วก็มาเปิดเบสสามป่ะเออมาเปิดเบสสามครับผมคือทามมิ่งที่เคลมมาแคมป์อะ่ะมันจะเป็นทามมิ่งที่เคียวต้องออกมาจั uh, ดการที่ทางสำหรับการกซ์แพนเบสที่สามอุ้ย เจอซีแคงโบกแลดูเล่นเรเว่นช้าๆไปนิดนึงนะเคลมครับ oh, แล้วดู oh, ฮะอูมารีมารีไถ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 ,ถไปหมดหมดหมดเลยเรียบแป้เรียบแป,บแป้ครับแพ้อีกหนึ่งไฟครับเคลมคือจะมากดดันใส่เขานะเขานี่แบบแหกด่านออกมาได้เลยครับปีแฮกฟ้าวงล้อม แล้วก็กาลังจะไปบุกบ้างแล้วฮะเขียวสแกนเช็คของแล้วหลักๆคือเช็คซีครับว่ามีซีกลายอยู่ประมาณไหนเปิดทางมันกว้างๆหน่อยอันตรายมากครับเคมตอนนี้สุ่มเสี่ยงเลยกัเพราะอาร์มี่ต่างกันครึ่งต่อครึ่งครับจากการที่เอาอาร์มี่ไปสาดเสียเทเสียซะส่วนใหญ่ แล้วกดสตีมแฮกไปแล้วไปแล้ว,ลวมาลีนของเรามาลีนของเราไปเดินหน้าเดินหน้าฆ่ามาันเดินหน้าฆ่ามาันสองซิกแท้งดําเม็นหลักหายแล้วจีจีคอได้เลยครับเคียวครับเก็บเกมแรกมาแบบไม่ค่อยตึงมือเลยฮะเคมก็คือดูพยายามจนกลายเป็นว่ามันดูโลกๆกไปน,นิดนึงอา่าเหมือนเล่นอะไรก็เข้าทางเคียวไปหมดเลยครับเดี๋ยวรอเกมสองกันสักคู่หนึ่งครับผมดู <c oughs> <c oughs> สีหน้าแบบ เหมือนซ้อมเหมือนซ้อมกด <g ird> ดันตัวเองมากเกินไปในความรู้สึกผมเกมแรกเหมือนเคลมมากดดันตัวเองและกลายเป็นว่า mis play, mis play, mis play, มิสเพย์มิสเพย์มิสเพย์ดังนั้นเลย่ <c oughs> ะเกมที่สองครับรุยาตมาสเตอร์กรนะุ๊ปสเตยะเคยวแล้วก็เคมครับเคยวครับ <c oughs> อยู่ในส่วนของบูเทอร์แลนด์ซ้ายบงของแผนที่นะครับแล้วก็เคลมฮะเรตเทอร์แลนด์ Red ขวาล่างของแผนที่ครับ เข็มแรกครับเข็มพยายามเล่นโดยการ proxy ่บา a c กนะแล้วก็ถมในส่วนของ ripper แต่เคียวครับหลังจากที่สเกานี่ฮะข้อมูลจากการสเกาเขาไม่เจอคอมมานเซนเตอร์ที่2ที่จะสร้างข้างล่างซึ่งมันก็พิดิกได้สทางคือหลบหรือสร้างข้างบนหรือ proxy ซึ่งเคียวก็อาจจะเผื่อใจไว้ทั้ง2ทางแหละแต่ขากับสเกาก็เลยเหมือนแบบโฉบไปทั่วๆนิดนึงแล้วก็ไปเห็นฐานบา r กที่ proxy เอาไว้ครับ พอเห็นฐานที่พ็อกซี่เอาไว้สิ่งที่เคียวทำก็คือไปยืนอยู่บนหัวเนินเพื่อรอต้อนรับการเล่นริเปอร์เร็วของทางฝั่งเคมก็ทําให้สกัดการโถมเร็วเข้าไปได้หลักๆคือพื้นที่เลยถ้าเกมเมสคู่นี้เคียวเสียพื้นที่หลังแนวมิโลายให้กับเค็มเขาไปถลุงเนี่ยรูปเกมมันจะเปลี่ยนท,ทันทีแต่เคียวเลือกที่จะตั้งทัพมารอก,กันอยู่ที่หัวเนินทันทีเลยนะฮะหัวแหลมแล้วก็เปิดเฮลเลียนเร็วแต่ คีย์สำคัญที่เขาเล่นก็คือหลังจากเคลเลียนอะ่ะเคมก็พยายามจะถมสุดนะแล้วก็ชนะไฟไปได้ด้วยแต่พอไซโคลออกมาทุกอย่างคือจบครับเคมก็ต้องกลับมารีเซ็ตไฟกันใหม่แล้วก็สับไายก็กระตุกไปรอบหนึ่งแล้วก็คือเล่น็อกซี่รัสใส่ไม่เข้าไม่เข้าเสร็จก็ก,กลับมาซ่อมเทคนู่นนี่นั่นก็พยายามไปแคมหน้าบ้านก็โดนเคียวแหกด่านอาไว้อีกอะ่ะต่แหกฝากวงลอง้อม นั่นแหละแล้วไฟสุดท้ายก็เคียวมาบุกครับไปปิดเกมเรียบร้อยอะมารอดูเกมสองดูเหมือนกระดูคนละเบอร์อันนี้ท็อปเทียร์เทอร์แลนด์ฝั่งยุโรปนะเออทำไม่เล่นผมว่ามีท็อปทรีเหมือนกันนะเคลมเนี่ยมีเท่าที่เห็นคือเทอรแลนฝั่งยุโรปจะมีเคลมมีสเปเชียลอะหลักๆที่ผมเห็นแววอยู่สองคนนะเห็นแบบเข้มๆึ้นมา แล้ว,ว,วลโอลิเวลา่าโอลิเวล่านับว่าฝั่งเราอะฝ,ฝั่งฝั่งเอเชียนี่แหละเขาเป็นผู้เล่นชาวจีนเกมนี้เข็มก็เลยไม่ฟอกซีแล้วพอแล้วเออเข็มบอกไม่เห็นชอบที่จะเล่นพอกซีเข้ากับสถานการณ์วันนี้ไหม แต่แต่แต่จบจบคู่นี้ยังไม่มีใครกลับบ้านนะครับยังกลุ่มสเตจอยู่นะะยังไม่ต้องไปส่งใครที่สนามบิน <c oughs> ใจเย็ในใจเย็นโอ้ <c oughs> oh, แล้วดูเขา <c oughs> เขาเขาวางอยู่บนอยู่บนหัวแหลมเหมือนเดิม <c oughs> ไม่ว่าอะไรจะเดินขึ้นมาต้องเดินขึ้นมาให้ <c oughs> ให้ถึงที่ถึงจะเห็น หมือนต้องครึ่งเกินครึ่งเนินมาน,นิดนึงอ่ะซึ่งมันจะเข้าระยะยิงฝั่งตรงข้ามก่อนฝั่งที่อยู่บนหัวเนินก็นแล้วรอบนี้เคียวเลือกที่จะเล่นเร็วบ้างครับแล้วเห็นเฮลเลียนแล้วต้องหนีเลยแต่เคลมผู้อันนี้สวยนะตั้งบังเกอร์ไว้เคียวก็เข้าไม่ง่ายเหมือนกันหู้แต่มีซีกมาด้วยเหรอเพิ่งเห็นโอ้ไม่ my. ฟรีบังเกอร์ดิเพราะว่าเมดิแวกมาด้วยนั่นไงพอมันมีเมดิแวกมาด้วยครับมันยิงฟรีครับ ระยะยิงอ่ะมันไกลกว่าบังเกอร์ฮะซีกโมดะคกดดนันกดดนันเอายิงวอร์เกอร์อ่าเอาเวอร์เกอร์มาซ่อมยิงวอร์เกอร์วอร์เกอร์ไม่มาอะไรยังไงเรเวนเข้ามาจังหวะนี้เอสซีวีต้องอออินออกมาครับเคลียร์ซีกแท้งไปก่อนนะโอเคอู้แล้วเรเวนไม่รอดครับผมโอ้โหเคลียร์มาเก็บลัดช็อตไปได้จากไวกิ้งแล้วซีกแท้งคันใหม่มาครับออนิวออนิว จะบอก all new all new six tank คันใหม่เออชิปหายแล้วฮะเคแมยังไงดี <laughs> เคียวบอกเล่นให้น้องมันดูเอเอนี่ยถ้าจะเล่นเร็วก็วเล่นกันแบบนี้อ๊ <c oughs> <c oughs> น้ำตาจะไหลเผ <c oughs> ่าที่โกงไม่ใช่ทุกคนแล้วเล่น้องมันโกงครับอันนี้เห็นภาพชัดเลยเผ่าเดียวกันแต่ <c oughs> เล่นกันคนละเบอร์พ <c oughs> อสมควร โอ้โหแล้วเปิดไวกิ้งมาเรื่อยๆเรเวนจะไม่มีพื้นที่ยืนนะเพราะว่าถ้าจะจัดการซีกอ่ะมันต้องมันต้องเล่นเรเวนพอเล่นเรเวนมันมาเจอไวกิ้งฝั่งข้ามผูกตาไว้เงี้ยเล่นยากเลยแล้วก็เปิดแมปด้วยครับเนี่ยสำคัญคืออ้าวโดนโดนเปิดก่อนโดนเปิดก่อนโดนเปิดก่อนครับเคียวโดนเปิดก่อนครับจังหวะนี้แต่ก็ได้แรกไปหนึ่งตอนหนึ่งเงี้ยแล้วเรเวนเข้าไม่ได้ครับเจอสามไวกิ้งตรงนี้คุมเอาไว้ครับโอ้แล้วเขามาบินตลอกแบบบิน บินในช่วงพื้นที่แมพที่มารินต้องเข้ามาลึกอะพอมาลินเข้ามาลึกมันจะโดนซิกแชงข้างล่างโบกขึ้นมาเราเติมไวกิ้งเลยเอยครับทางฝั่งเคียวอะกดดานนี่แฮมให้เด็กมันดู <c oughs> ทำไมทาไมดุจังเลยครับพี่โอปป้าโอปป้าดุเหลือเกินเกมนี้ผมมาชอบทัวร์ที่นี่แหละแบบเกาหลีเจอกับชาวโลกอะคือพอเราดู GSL อย่างเดียวมันจะแบบ เออแม่งโกงว่ะพอเกาหลีเชิญชาวโลกปุ๊บอ๋อมันเก่งนี่ว่ะมันจะเป็นฟิลนี่อ๋อเออมันเก่ง <laughs> มันเก่งในมาตรฐานโลกนี่เออมันเก่งผูโ้โูดูฮะอันนี้คือเกมทางเดียวเลยอะตอนนี้คือจะบอกว่ารับแล้วรอโตก็ไม่ใช่นะอันนี้คือการแก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับแต่จะแก้ได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ตีฝ่าวงล้อออกมาได้หรือเปล่าก็ต้องฟังเคียว ยังไงเอ่ยกะเังจะเสียบังเกอร์คือซ่อมบังเกอร์เสียตังนะเวย้ย no <laughs> ไม่ใช่ฟรีนะอูแล้วเจอลิเบเรเตอร์ครับกดดัดซิกแทงออกไปอีกนะเท่ากับร,ระยะทําการในพื้นที่ในการเล่นของทางฝั่งเคียวกว้างกว่าเยอะเลยแล้วดูซิกแทงซิกแท้งระเบิดดิเอาระเบิดระเบิดไปคันหนึ่งฟ,ฟรีโอ้ไหมก็แล้วเว er, er. อร์เกอร์เวอร์เกอร์โอ้ยโอ้ยเสียบังเกอร์ไปแล้วอะ่ะพอไม่มีบังเกอร์เสร็จจังหวะนี้ยังไงเรเวนจะอ้อมเหรอเวนจะอ้อมนี่จะอ้อมจะอ้อม โอ้ยเธอเด็ดจริงแต่ไม่สนใจครับไล่ลึกนะได้ไปสองลำครับแลกกับไวกิ้งหนึ่งลาบตรงนี้แล้วต้องอออินออกมาแบบเหงาเงาจังหวะนี้ยังไงครับเคมมันจะจบเร็วไหมไหนมันจะจบเร็วจบเร็วว่าอุ้ยมีคนร้อนหนึ่งอัตราแน่นอนออ้เนี่แคมให้เด็กมันดูเดือดเหลือกเกิน พอรู้ว่าเอาเพลย์ได้ก็จัดเลยครับเคลมก็น่าจะได้รีเพย์ที่ส่งคุณค่าไปสองรีเพย์ครับต้องไปดูว่าตัวเองพลาดตรงไหนแล้วก็ต้องดูว่าเคียวไปกาจัดจุดอ่อนของเขาตรงไหนนะฮะหลักๆคือการตัดสินใจรวนๆเลยครับยังไม่ถึงเกมไมโครเลยนะเออมันยังไม่ถึงแบบสงครามไมโครเดือดๆเลยมันมันจบเร็วมากมันเป็นแค่เอนทรีเกมอะต้นเกมเท่านั้นเองก็เคียวครับเก็บไปสองต่อศูนย์นะครับ ก็มารอดูว่าเจ้าหนูจะกลับคืนฟอร์มมาได้หรือเปล่า